ที่รัก ต่อไปอ่ะคุณมาอยู่กับฉันบ่อยกว่านี้ได้ไหม ฉันอยู่คนเดียวอ่ะฉันเหงา
งานผมยุ่งมากเลยสิช่วงเนี้ย แต่เอาเป็นว่าผมจะหาเวลามาหาคุณให้บ่อยขึ้นโอเคไหม
คุณก็รู้ใช่ไหม ว่าฉันรักคุณมากแค่ไหนอ่ะ เมื่อไหร่คุณจะไปหย่ากับเมียคุณสักที
ไอ้เรื่องหย่าคงเป็นไปไม่ได้อะ ผมมีทุกวันนี้ได้เพราะว่าเขาเลยนะ แต่ผมก็รักคุณนะ เราไม่คุยเรื่องนี้ได้ไหม
ห้าว ห้าวเปิดประตูเดี๋ยวนี้นะฉันรู้ว่าคุณอยู่ในนั้นห้าว
เฮ้ยมันเสียงโล้นนี่ รถ
ไหนมันอยู่ไหน
เดี๋ยวก่อนรถรถคุณใจเย็นก่อนรถเดี๋ยวก่อนรถรถรถคุณใจเย็นก่อนสิรถรถ รถรถเดี๋ยวก่อน คุณใจเย็นก่อนสิ
จับได้คาหนังคาเขาเลยนะฉันรู้อยู่แล้วว่าคุณต้องมาหามันที่นี่อ่ะเธอก็เหมือนกันนะเมื่อไหร่จะเลิกยุ่งกับผัวฉันสักทีฮะ วันนี้แหละฉันจะประจานแกให้อายไปทั้งตึกเลยลงมันนี่
รถรถพอได้แล้วพอได้แล้ว
ลงนี่
อย่าไปทำแบบนี้รถ
ลงมัน
ปล่อยนี่เรารถ รถรถ
ทุกคนคะทุกคนคะมาดูอีหน้าด้านชอบแย่งผัวชาวบ้านทุกคนคะ
รถพอแล้วพอแล้วรถพอแล้ว
ไปนะ
กิฟ คุณโอเคไหมกิฟ เปิดประตูให้ผมหน่อยกิฟ ผมซื้อน้ำเต้าหู้มาให้คุณอ่ะกิฟ กิฟ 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 ผมซื้อน้ำเต้าหู้มาให้คุณอ่ะ
อืมขอบคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยว ผมผมขอเข้าไปได้ไหมกิฟ คือ เอ่อคือเรื่องเมื่อวานผมไม่ได้ตั้งใจมาแอบฟังคุณนะ แต่คุณอย่าคิดมากเลยนะผมจะอยู่ข้างๆคุณไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม
อืมไม่เป็นไรหรอก
กิฟ คุณดื่มมามากพอแล้วนะ
ฉันรู้ว่าฉันกับเขาเราทำผิดต่อกันทั้งคู่ แต่ฉันรักเขามากเลยนะ บอม ฉันจะทำยังไงเนี่ย ฉันจะทำยังไงดี
ไม่เป็นไรกิฟไม่เป็นไรนะ ผมจะไม่ทิ้งคุณไปไหนผมจะอยู่กับคุณนะกิฟ
คุณกลับไปเถอะฉันไม่อยากเจอคุณอีก
เออกิฟคุณเดี๋ยวก่อนนี่คุณเป็นไรเนี่ย คุณเป็นไรบอกผมสินี่มันเรื่องอะไรกัน นี่คุณท้องเหรอ ท้อง งั้นแปลว่าผมจะได้เป็นพ่อคนแล้วใช่ไหม ใช่ไหมกิฟ นี่ผมจะได้เป็นพ่อคนแล้วใช่ไหม กิฟผมดีใจที่สุดในโลกเลย นี่ลูกของเราใช่ไหมกิฟใช่ไหม
ไม่ใช่ลูกคุณคุณกลับไปเถอะ ขอโทษนะบอม ฉันคิดว่า มันเป็นลูกของเขาอ่ะมันไม่ใช่ลูกของคุณ คุณออกไปเถอะคุณไม่ต้องมายุ่งกับฉันอีก
ไม่เป็นไรนะกิฟ จะเป็นลูกของใครผมก็ไม่สนหรอก ผมจะดูแลคุณกับลูกให้ดีที่สุด ผมไม่สนใจอดีตของคุณ ขอแค่ คุณอยู่กับผมตอนนี้ก็พอแล้ว เชื่อใจผมนะกิฟ ผมจะดูแลลูกกับคุณเอง ผมรักคุณนะ
กิฟผมเพิ่งรู้ว่าคุณท้องอ่ะผมดีใจมากเลยนะ ผมกะว่าเดี๋ยวจะซื้อบ้านให้คุณกับลูกนะแล้วเราย้ายไปอยู่ด้วยกัน
ย้ายไปอยู่ด้วยกันเหรอ แล้วเมียคุณล่ะ
เขาก็อยู่ส่วนเขาไงเราก็อยู่ของเรา
คุณไปหย่ากับเมียคุณไม่ได้เหรอ นะ
ผมว่าเรื่องนี้เราคุยกันรู้เรื่องแล้วไม่ใช่เหรอ ผมรักคุณนะ
จริงๆแล้ว ฉันอาจจะไม่ได้ท้องกับคุณก็ได้ หลังจากวันนั้น ฉันกับบอม เรา ถ้าคุณหย่ากับเมียคุณไม่ได้ งั้นเราก็ไม่ต้องติดต่อกันอีก กลับไปเถอะ
ไม่เป็นไรนะกิฟ เด็กในท้องผมจะรับเป็นลูกเอง ผมรักคุณนะ
มึง มึงมีเมียอยู่แล้วมึงจะยังแค่ความหวังเขาอีกทำไม มึงนี่มันไม่ต่างอะไรจากหมาขี้เลื้อนเลยเฮ้ย
เกี่ยวอะไรมึงกับเด็กเมื่อวันซืนลูกในท้องกิฟเป็นลูกของกูมึงไปยุ่งอะไรด้วยฮะ
ลูกในท้องมันของกูเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย
หยุด หยุดนะ หยุดทั้งคู่เลย หยุดทั้งคู่เลย ฉันบอกให้ออกไปไง ออกไปเลยนะ ฉันอยากอยู่คนเดียว
เก็บคุณใจเย็น
ออกไปเลย
โอ้ย
วันนี้ไปโรงเรียนมาเป็นไงบ้าง สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ แต่เพื่อนๆเขามีพ่อไปส่ง ทำไมหนูไม่มีพ่อไปไหนเหรอคะ
ไว้หนูโตขึ้นน่ะ เดี๋ยวแม่จะบอกหนูเองนะ
ค่ะแม่
ร้อนเนี่ยเลย
น่ารักจังเลยสองแม่ลูก แต่กิฟ
อืม
สรุปแกจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแบบนี้ตลอดไปเหรอ ทั้งๆที่ แกก็ตรวจ ดี เอ็น เอ ได้อะ
น้องมนไปรอแม่ตรงนู้นก่อนนะ น้องมนไปเล่นของเล่นก่อนเนาะ
ค่ะแม่
ถ้าฉันตรวจมาแล้วเป็นลูกห้าวอ่ะ ฉันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้อยู่ดี เพราะเขามีเมียแล้ว แล้วถ้าเป็นลูกบอม ฉันก็คงเหมือนตายทั้งเป็นน่ะเพราะฉันไม่ได้รักบอมเลย ช่างมันเถอะแก ฉันทำตัวของฉันเองอะมันคงจะเป็นเวรกรรมของฉันแหละ
ฉันก็เข้าใจแกนะกิฟ แต่ในเมื่อแกเลือกทางนี้แล้วแกมีความสุขอะ ก็แล้วแต่แกตัดสินใจเลยเพราะว่า ฉันจะคอยเป็นกำลังใจให้แกนะ
อืมขอบใจแก
ต้องสู้ต่อไป
ขอบใจ